สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันวันจันทร์นะคะที่สดใสเริ่มต้นสัปดาห์ เป็นยังไงบ้างคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของการชั่งตวงวัดเรื่องของโจทย์ปัญหา มาวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องใหม่ วันนี้ไม่มีเพลงนะคะ ไม่มีเพลงเพราะวันนี้ครูมีวิดีโอจะให้นักเรียนดูสองเรื่อง นะคะ เรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขึ้นบทใหม่เรื่องของเงินนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดภาคเรียนมาเจอกันครูก็ให้นักเรียนดูวิดีโอ วันนี้มีวิดีโอเรื่องของเงิน เรื่องแรกเป็นเรื่องของชนิดของเงินแล้วก็ การ อ่านค่าของเงินนะคะ รู้จักเงินอ้าวพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พวกเราคือกลุ่มเหรียญและธนบัตรชนิดต่างๆครับ น้องๆคงเคยเห็นประโยชน์จากพวกเราในเรื่องต่างๆ เช่น เดินทางมาโรงเรียน ซื้ออาหารกลางวัน หรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของเล่นสุดโปรด น้องๆจะเห็นว่าในชีวิตประจำวันของพวกเรานั้นต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินตลอดเวลา ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีอะไรบ้าง เงินมีสองประเภท คือเงินเหรียญและธนบัตรครับ นี่คือเงินเหรียญชนิดต่างๆครับ เริ่มจากเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท และเหรียญหนึ่งบาทแบบผมครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่ายี่สิบห้าสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญมีค่าห้าสิบสตางค์ เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญมีค่าหนึ่งบาท เหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสองบาท เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญมีค่าห้าบาท เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญมีค่าสิบบาทครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆสังเกตไหมครับว่าเหรียญสิบบาทจะมีสองสีคือมีสีทองตรงกลางและบริเวณรอบนอกจะเป็นสีเงินครับเมื่อน้องๆรู้จักกับเงินเหรียญทั้งหมดแล้วคราวนี้เรามาทำความรู้จักกับธนบัตรชนิดต่างๆกันบ้างนะครับน้องๆพอจะคุ้นกับหน้าตาของเจ้าธนบัตรชนิดต่างๆเหล่านี้กันบ้างไหมเอ่ย เริ่มจากธนบัตรสิบบาทหนึ่งฉบับมีค่าสิบบาท ธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งฉบับมีค่ายี่สิบบาท ธนบัตรห้าสิบบาทหนึ่งฉบับมีค่าห้าสิบบาท ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งฉบับมีค่าหนึ่งร้อยบาทธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับมีค่าห้าร้อยบาทและธนบัตรหนึ่งพันบาทหนึ่งฉบับมีค่าหนึ่งพันบาทครับ น้องๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่าธนบัตรแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันในด้านสี ขนาด และค่าของธนบัตร สิ่งเหล่านี้ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าธนบัตรใบนั้นเป็นธนบัตรชนิดใดและค่าของธนบัตรก็เป็นส่วนทำให้เราสามารถใช้ธนบัตรได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมครับตอนนี้ก็ถึงเวลาไปสนุกกับเกมเหรียญและธนบัตรกันแล้วนะครับไปดูกันซิว่าน้องๆรู้จักเหรียญและธนบัตรกันครบหรือยังเอ่ยไปกันเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
วันนี้เราได้รู้จักกับเหรียญและธนบัตรที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันแล้วนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าเราจะใช้เหรียญและธนบัตรแต่ละชนิดให้เหมาะสมได้ยังไง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
การเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดและการอ่าน
สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับเหรียญและธนบัตรชนิดต่างๆ มาถึงตอนนี้น้องๆ คงคุ้นชินกับเหรียญและธนบัตรชนิดต่างๆ กันเป็นอย่างดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ เหรียญ ห้า บาท เหรียญ สิบ บาท และเหรียญบาทอย่างผม
ส่วนนี้ก็คือกลุ่มของธนบัตรชนิดต่างๆค่ะ น้องๆรู้จักพวกเราเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมเอ่ย ธนบัตร หนึ่งพัน บาท ธนบัตร ห้าร้อย บาท ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ธนบัตร ห้าสิบ บาท และพี่ซึ่งเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกับการเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดกันครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลย จากจำนวนเงินเหล่านี้น้องๆตอบได้ไหมครับว่ามีเงินจำนวนเท่าไหร่กันบ้างจำนวนเงินที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ การเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุด เขียนได้โดยใช้จุดคั่นระหว่างจำนวนเงินที่เป็นบาทกับสตางค์ แล้วเขียนหน่วยเป็นบาทครับ และนี่คือการเขียนแสดงจำนวนเงินด้วยจุดครับ โดยน้องๆต้องไม่ลืมว่าเลขโดดที่อยู่หลังจุดนั้นต้องมีสองตัวเสมอนะครับ นอกจากนี้ถ้าหากเรามีจำนวนเงินที่ไม่มีเศษเหลือเป็นสตางค์เราก็ยังคงตัวเลขโดดสองตัวหลังจุดเอาไว้นะครับโดยเขียนแทนด้วยตัวเลขศูนย์สองตัว สามร้อยยี่สิบบาทแบบนี้ครับ หรือกรณีที่จำนวนสตางค์ไม่ถึงสิบสตางค์เช่น สามร้อยยี่สิบบาทห้าสตางค์เราก็จะเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดคั่นดังนี้ครับส่วนในกรณีที่มีจำนวนเงินไม่ถึงบาทนั้นเราก็จะแทนตำแหน่งตัวเลขหน้าจุดที่บอกจำนวนเงินเป็นบาทด้วยตัวเลขศูนย์เหมือนกันครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆ ลองมาฝึกเขียนแสดงจำนวนเงินแบบจุด แสดงราคาสิ่งของต่างๆ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตกันดูนะคะ ไปกันเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ ซึ่งหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทค่ะ ในกองนี้มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เจ็ดเหรียญ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสตางค์ ซึ่งหมายถึงมีเงินหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จากภาพมีจำนวนเงินรวมกันเท่ากับเท่าใด
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ เขียนจำนวนเงินแบบจุดกันได้แล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมฝึกฝนกันให้คล่องนะครับ เพราะเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะวิดีโอที่นักเรียนดูสนุกไหมคะ วิดีโอที่ให้ดูนะคะเป็นเรื่องของการทบทวนชนิดของเงินที่นักเรียนเรียนมาแล้วการรวมการรวมค่าการอ่านค่าของเงินการรวมเงินนะคะวันนี้ครูก็มีการบ้านการบ้านของครูยากมากเลยให้นักเรียนไปทบทวนเรื่องของการรวมเงิน นะคะนักเรียนใช้เงินแล้วนักเรียนต้องรวมเงินเป็นบางคนครูบอกว่าธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท รวมยังไงสามฉบับ กับธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทเป็นเงินเท่าไหร่แต่บางคนรวมไม่เป็นเพราะนั้นวันนี้ไม่ให้การบ้านเป็นข้อเขียนแต่ให้นักเรียนไปทบทวนเรื่องของการรวมเงิน นะคะว่าธนบัตรแต่ละชนิดมีค่าเท่าไหร่นะคะถ้าหลายๆชนิดรวมกันจะเป็นเท่าไหร่นักเรียนอาจจะ ขอนับเงินคุณแม่ให้คุณแม่ฝึกก็ได้ฝึกว่าแม่ไหนลองเอาธนบัตรมาแล้วให้หนูนับรวมเงินซิหรือเงินเหรียญก็ได้นะคะและเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลงเนื้อหานะคะครูจะอธิบายให้ฟังนะคะวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียน เคลียร์งานเก่าด้วยนะคะนอกจากทบทวนเรื่องเงินแล้วนักเรียนเคลียร์งานเก่าก่อนที่เราจะเปิดนักเรียนจะได้ไม่มีงานค้างมากนะคะวันนี้รักษาสุขภาพนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ